เป็นได้ว่าแต่เย็นเลยแต่ว่าแปลก
ຖຽງນາເອື້ອຍກຳເຮົາ
ล้านนึง
ຄືມາແຕງຢູ່ເດີ່ນກໍເປັນໝາກພີ່ນ້ອງນີ້. ສະຫວັດດີຈ້າພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນ ຕື່ນເຊົ້າມາມື້ນີ້ສາມີກໍຊິພາທຸກຄົນໄປແຊມມັນຢູ່ສວນພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາດຳນາທົ່ງໜຶ່ງແລ້ວ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິໄປແຊມມັນທີ່ມັນອອກບໍ່ໝົດພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນທີ່ເຮົາປູກໄວ້ແລ້ວມັນອອກບໍ່ໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນແດດ ແລ້ວກໍບາງເທື່ອກໍມັນແດດຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກໍມີຊິຕົກໄປເລີຍ ປີນີ້ກໍເລີຍມັນຕາຍ ເຮັດໃຫ້ມັນຕາຍນະ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປແຊມຄືນນະພີ່ນ້ອງນະ. ພໍກັບນ້ອງຊາຍບຸນມີເພິ່ນແມ່ນຂັບລົດໄຖໄປເອົາກ້າມັນກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປ ເຮົາກໍກ້າມັນຂອງເຮົາກໍມັນໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເລີຍໄປຊື້ນຳເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍໄປແກ່ເອົານະ. ເປັນແນວໃດນັ້ນກໍໄປຕິດຕາມຮັບຊົມມາເບິ່ງພ້ອມດຽວເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາມີແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວໄປເບິ່ງກັນເລີຍ. ຕື່ນເຊົ້າມາກ່ອນຊິໄປທາງເລີກກໍເຮົາມາສວນຫົດໝາກແຕງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສາມີໄດ້ປູກໝາກແຕງໄວ້ນະ ດຽວສອງສາມນານພີ່ນ້ອງ ປູກໄວ້ກ່ອນເພື່ອໄດ້ກິນນະ. ທາງໃນສວນເຮົາກໍຈະເຫັນໝາກເຜັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກເຜັດເຮົາເປັນແລ້ວເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເປັນໝາກດົກເລີຍນະນີ້ ທັນໄດ້ໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືນານແຕງຂອງສາມີນະ ຫາກະປູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັນໄດ້ອອກ ມີຢູ່ສາມນານເນາະ. ແດດແຕ່ເຊົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເດີນທາງມາຮອດນາເອື້ອຍກຳພີ່ນ້ອງ ນາບ່ອນທີ່ເຮົາມາເອົາຊື້ກ້າມັນນຳເພິ່ນເນາະ. ນາເພິ່ນກໍມີງົວ ມີຄວາຍ ມີແບ້ ມີໝູ ມີເປັດ ມີໄກ່ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນລ້ຽງຄົບໝົດເລີຍນະ. ເຮົາຂີ່ລົດຈັກມານຳຫຼັງກໍພໍດີມາຮອດທັນນ້ອງໄຊບຸນມີເຮົາ ມາຮອດພ້ອມດຽວເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຂີ່ລົດໄຖມາກ່ອນນະ. ມີທັງໝູ ມີທັງແບ້ ເປັດ ໄກ່ເນາະ ຄົບທີມ. ດຽວເຮົາກໍຊິຂັບລົດໄຖໄປເອົາກ້າມັນບ່ອນທີ່ເພິ່ນຕັດໄວ້ເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດແລ້ວນະ. ດຽວເຮົາກໍເວ້ລົດກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງພໍ່ເພິ່ນກໍໄດ້ມາໂຈມລຳມັນຖ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເຮັດເປັນມັດໄວ້ນະ.
ທຳຊິໄມ່ຕັດຂອງເພິ່ນລະ ເພິ່ນຕັດຂາຍເພື່ອວ່າມັນນີ້ ເພື່ອວ່າມັນ ທ່ອງດຳທ່ອງດິນມັນນີ້ ເອົາ ເພິ່ນບອກວ່າໄປຕັດທາງນັ້ນ ແມ່ງຍາວນີ້ຕັດຕອນນີ້ ໄດ້ຕັດຕະເກວ.
มันเป็นน้ำ พันหู เออ ขันมันน่ะคือโอปีนะ เอ้าผมมีแวะผมมีเราเองแวะวาน แล้วก็ขำถึงแวะมาแต่อันเฮาโชนนั่นล่ะ เฮากับโง่อ้อเฮาอ้อมา ไปพูดของตั้มพุ่นนี่นะ
เออ
เดี๋ยวไอ้บอก
เออ เอามันรับมันขึ้นรถแล้วก็มือโซนพี่น้องเนาะมาบุอยู่โซนเฮานะ
มันอยู่ในรถนี่ก็แม่นเราซื้อ100,000พี่น้องเอ้ย100,000กีบเนาะ100,000กีบ ตอนนี้ลำมันก็เป็นราคาพี่น้องเอ้ย
เถียงหน้าเอ้ยกำเฮา
ล้านนึง
เอออันนี้ก็โง่เอ้ยกำของเฮาพี่น้องโอ้ย โง่กับสีดำ กำคือชื่อเจ้าของเลยเนี่ย
ใช่เอาถูกบ้าน
ใส่ชุดเข้ากันเลยสีดำเหมือนกัน
ติ่งสั่ง
เออแบก็มีนี่
มีเหรอ
แม่ใหญ่อันนี้นะตัวใหญ่อยู่
ส่วนทางนั้นก็แม่นหมูกับโง่น้อยพี่น้องเนาะเพิ่นเลี้ยงหมูพร้อมนะทางนี้ก็แม่นทางเพิ่งของเพิ่นพี่น้องเนาะโง่กินเพิ่งอยู่นะได้กามันแล้วบัดนี้เราก็เดินทางกลับหน้าน้องคำตั้มพี่น้อง
นี่พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดหน้ามาฮอดสวนมันแล้วล่ะ น้องใส่เมียกำลังอัน แปลงบ่อนจอดรถกำลังตัดงาไม้กระชะลงอยู่พี่น้องเอ้ย
เราก็เอาผ้าตัดลงเนาะพี่น้องมันตื้ยลงมาเชื่อทางนะตัดลงมาแล้วก็แก้ไปไว้อยู่ทางข้างทางเนาะ
อันแน่พี่น้องอันนี้คือสวนมันของเฮาเนาะโอ้ยมันกะ เสียหายหลายเติบพี่น้องอ้อสวนน้อยเนาะ
เดี๋ยวเราก็เอาลำมันที่เราขนมาเราซื้อมานั้นลงมาบองเฮงเดียวแล้วเราก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็สิได้ไปปุพี่น้องเนาะ สำหรับการตัดก็แม่นเราเอาจักกระติ้นตัดเลยพี่น้องรวดเร็วทันใจเนาะคันเอาผ้าตัดทีละลำจะคือละนั่นแล้วนะมาเด้อพี่น้องเด้อผู้เลือว่างกับมาแซ่บมันซอยสามีน้อยเนี่ยเด้ออยู่ทางสวนมันพี่ละพี่น้องเอ้ย
พี่น้องว่ามาสวนทางเตอร์แม่นอ้องามหลายหลายนะมันต้นของเฮานี่ ใหญ่หมดแล้วพี่น้องเอ้ยเพียงหน้าแข้งหมดแล้ว นี่พี่น้องหน้ากะ หญ้ากะไม่ได้น้อยหน้ามันต้นเนาะทางนี้มันหญ้าขึ้นเลยนะ ทางนี้ใครแน่เนาะมีแต่มันต้นพี่น้องเอ้ย หญ้าบ่ออกหลายไปเลยมาหน้าหาเลาะเบิ่งสวนมันพี่น้อง ตอนปูแม่นไม่ได้มาปูน้ำเขาพี่น้องเนาะเฮา มื้อนี้แม่นมาแซมนะ เฮาก็เอามันลงมากองเฮียงเดียวแบบนี้เลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิตัดเอานะจากกระติ้นตัดเลยพี่น้องรวดเร็วทันใจ เติมน้ำมันก่อนเนาะ
ແລ້ວກໍໃສ່ສອງທີລົງໄປ ນີ້. ຕອນນີ້ຈັກຂອງເຮົາກໍເຊີນ້ຳມັນ ໃສ່ລີນລຽບຮ້ອຍ ບັດນີ້ກໍມາຕິດຈັກຕັດລຳມັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຈັກຕາຍແລ້ວ. ເຮົາຕັດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ເກັບໃສ່ກະສອບພີ່ນ້ອງ ນີ້ເອົາໄປປູກເນາະ ເອົາໄປແຊມ ແລ້ວເອົາໄປປູກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິຍ້າຍລົດກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັນທາງ.
เราก็เวโหมันเฮาติ โอ้ยกินน้ำก็ น้ำเฮาก็เอามาแต่เฮือนพุ่นละพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มาแซมมันพี่น้องวันนี้เนาะ เฮาก็ไปแซมไปตามบ้างบอนที่
มาของเฮาออกดีอยู่พี่น้องนี่ แต่ก็มันมีตัวที่สี่เนี่ยนะมันห้าวเลยเนาะไม่ออกนี่
เฮาปลูกแบบตั้งนะพี่น้องนะมันก็เลยสีง่ายมาพี่น้องลงมือแซมมัน ทีมงานของเฮาวันนี้ก็ 3-4 คนพี่น้องเนาะ
ทั้งหญ้าทั้งมันพี่น้องไอ้ห้าวเดียวเลย พี่น้องเนาะสองเธอปุแล้วตอนนี้ ลำเฮงเดียวเลยห้าว สามเธอนี้เลยปุดิ มันมีอ้อพี่น้องเอ้ย หมดเงินซื้อกาลำมันก็พอหมดพี่น้องเอ้ยจังนั้นกะ เสียยากเธอกะจ้างแน่เนาะหมดเงินไปหลายเติบ ทั้งจ้างคนปลูกทั้งจ้างคนเสียหญ้า นี่ หญ้าขึ้นทับเรียบร้อย น่าก็ได้มาเสียหญ้าอีกพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง มันต้นหญ้าหุ้มหมดละ หญ้ากับมันต้นซ้ำเดียวเลยพี่น้อง รกมันเนาะหญ้า แดดฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยมานั่งพักแถวโฮมนี่แหละนะ
หน้าหันหมอลำเฮ็ดข่าว เอาแล้วบ่ ตัวนี้มีเป็นดาวนี่ลำนี่ ขาวๆแล้วก็เงี้ยโป้งยาวๆไป ก้นเนี้ยนี่
หมดเท่านี้บ่พอ
หรือ
ลำนี้
จักเลย
กามันเม็ดแล้วเบอร์ ตอนนี้ก็11 โมงแล้วพี่น้องเนาะหิวข้าวแล้วนี่ก็เมื่อนะกามันก็เบิดแล้วเนาะ หากินกินข้าวพี่น้องจะเข้าแล้วนะ เฮ้ย เจ้าหมาแดง
ให้คือข้านี่ฮัก
หากินแนวเลอตอนเที่ยงนี่หาบุญมี
หากินน้ำนี้เลย หายักษ์
<laughs> หิวข้าวแล้วยังว่ามีจักแนวหาอยู่อีเฉอะ เออนั่นเด้อพ่อ
ครับผม โอ้ย พักผ่อนก่อนเมื่อยละ เอาผมเลยเย็นรถ
แดดฮ้อนขนาด
ให้นอนให้นอน
โอ้ยพี่น้องมีมาเดี๋ยวถึงแล้วพาทุกคนมาเบิ่งสวนมะเพชร มะเพชรที่จะมีปลูกไว้ตอนนั้นแหละพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มะเพชรก็เป็นอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ายังมีเป็นดกไปเลยเนาะเพิ่นก็มีฮดมันนะ หนห้ำพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เคยมาแตงอยู่สวนก็เป็นมะเลยเนี่ยเคยมาแตงอยู่เดินก็เป็นมะพี่น้องนี่ นี่ อยู่เครือเทงเลยโอ้ย นี่พี่น้องเครือนี่กันนี่ เป็นมะน้อยๆแล้วล่ะเดินหน้าเดินทื่อได้กินแล้วเนาะ อยู่เดินก็มีคือมาแตงพี่น้องเดี๋ยวเขาเบิ่งอยู่ไห้มีบ่เนาะ ได้เอามาแฮนะ เดี๋ยวเขาสิตึกป่าให้เบิ่งอันนี้
นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นนองที่เฮาสิตึกป่าเนาะนองสะคือเทงในนาเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วก็น้ำอ่างลายเติบบัดเนาะนี่เฮาก็ปล่อยปลาแล้วพี่น้องเฮาสิตึกเบิ่งเนาะตึกจอบเบิ่งปลาที่เฮาปล่อยมันใหญ่ซำเลยแล้วพี่น้องเดี๋ยวมันสิได้บ่เนาะลองเบิ่งเนาะ ตอนเทงมาแม่นบรรยากาศดีพี่น้องสีครึ้มๆเนาะ เฮ็ดเวะคักพี่น้องเอ้ยแดดมีฮ้อนเนาะ เดี๋ยวบัดนี้สามีก็สิตึกแฮลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้บ่เนาะเป็นอยู่บ่ตึกแฮนี่
แห่ใหญ่โพดวาดไม่แห้งวาดไม่ถึงเลย แห่น้อยไข่เนี่ย งานป่าที่แล้ว ใช้ป่า ไม่เห็นมีปลาสักตัวเดียว มันตึกอยู่ภายในประชายังถือเธอสองตัวเนี่ย เฮาตึกมีได้จำพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพออีลาตึกเบิ่งนะ
มาไปเบิ่งลูกปลาคอแต่ไหนเนาะเจ้านี่ นี่อะไร ไม่เยอะลูกปลาคอลูกปลาคอตามพายช้อน มันได้ เยอะ เยอะเว้ย ปล่อยน้ำหลังนี่ตะเลิกก็ ปล่อยน้ำหลังนี่5 ถุงนะปล่อยปลา ถุงละแสน 500,000ก็จะ600,000จะมีปลาไม่มีจะวะมันไปมันไม่ได้เราตายมัน
ปล่อยปลาเหมือน5-6 แสนสิได้กินอยู่บ่อี หายอยู่ทางนั้นพี่น้องเดี๋ยวจะมีสิไปเลบเบิ่งจักหน่อย เบิ่งตึกปลาก่อนเนาะ พูดตึกปลาก็ไม่ได้ไปเลย
ตามไม้มีมั้ง
นี่พี่น้องทางนี้ก็เป็นไฮเฮา ปลูกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ไฮถือว่าแปลนไม่มีหญ้าไปเลยพี่น้องเนาะ ปลาก็มีได้พี่น้องเอ้ยมาเอาเฮ็ดมือแกงกันดีกว่าเนาะ เฮ็ดขาว เอาไอ้ตัวไม้อยู่ไห้นี่พี่น้องเอ้ย บาดแล้ว นี่ มานี่สามีก็ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย